แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์โดยททท.สำนักงานแพร่ จัดกิจกรรม Uttaradit Camping ตอนสหายแคมป์ณสหายแคมป์ค่ะ โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน โดยนางสาวภัททิราคำอภิวงศ์ รองผู้อำนวยการททท.สำนักงานแพร่อุตรดิตถ์ หัวหน้าศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมด้วยทีมศูนย์อุตรดิตถ์เข้าร่วมกิจกรรม Uttaradit Camping ตอนสหายแคมป์ ณ สหายแคมป์ ตำบลน้ำหมัน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป๊กทอง ผู้บัญชาการภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ นายศศิน ดิศวนนท์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุตรดิตถ์ นายมรกต อินทรภู่ ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุตรดิตถ์ และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมงานค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ดำเนินการภายใต้แผนงานโครงการ Northern Style at อุตรดิตถ์ เพื่อกระตุ้นการพักค้าง ส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรอง ประชาสัมพันธ์กิจกรรมท่องเที่ยวกลางแจ้ง Outdoor ในรูปแบบงาน Green Camp สร้างการรับรู้ให้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มเป้าหมายที่ชื่นชอบการพักผ่อนแบบใกล้ชิดธรรมชาติ และเป็นการเปิดเส้นทางท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ของชุมชน บ้านแก่งไทรงาม เชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงในพื้นที่อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะโดยภายในงานมีกิจกรรมการแสดงดนตรีจากศิลปินท้องถิ่น Folk Music Workshop ทำขลุ่ยเวิร์กช็อป แต่งแต้มสีสันหน้ากากสัตว์จาก Kid Market นิทรรศการภาพทิวทัศน์จาก Mama Art Space แพ็กเกจพักแคมป์รับของที่ระลึกจากททท.ค่ะ
เหมือนสปันครับ จริง ๆ นะครับทีนี้อยากให้เราช่วยกันพลังโซเชียลครับ ช่วยกันโพสต์บ้านเราดีๆ ที่มันมีสิ่งแวด
ให้ ที่ปรึกษานิดๆนะครับกับนิว ในเรื่องการดำเนินการต่างๆจริงๆผมเป็นคนที่อยู่ในวงการออฟโรดนะครับก็ใช้ชีวิต แคมปิ้งอย่างเงี้ยมาหลายปีนะครับ นะครับณวันนี้เทรนด์ของการเที่ยวเนี่ยตั้งแต่หลังโควิดเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับคนเข้าหาธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็ ฝากไว้ด้วยว่า เมื่อใช้ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราผ่อนคลายแล้วพยายามรักษา ธรรมชาติให้อยู่กับเราให้นานที่สุดนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งมาเปิดใหม่เนี่ยก็จะมีการสนับสนุน กิจกรรมอย่างนี้นะครับให้ให้พื้นที่ของเราเนี่ย ได้ มีความเจริญ เติบโตในในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มากขึ้น นะครับก็หวังว่า ทุกท่านคงมีความสุขกับการ ร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็ขอขอบคุณ น้องนิวนะครับแล้วก็เฮียตี ท่านทุกๆฝ่ายนะครับที่ ให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นและหวังว่าในปีหน้า จะเป็นกิจกรรมที่ ดีแล้วก็ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขออนุญาตกล้องนี้ครับ ครับหนึ่งสองสามรูปนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ
สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยครับ ซึ่งตะเกียงนะครับก็เป็นอุปกรณ์แคมปิ้งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการตั้งแคมป์นะครับ เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในเรื่องของแสงสว่างในเวลากลางคืนด้วยนะครับ ก็ทำ